คุณอนุชาก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์ไปนะก็มีคำถามฝากมานะว่าโดยส่วนตัวคุณอนุชาเองคิดว่า อะไรที่เป็น อุปสรรคในการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยของเราและคิดว่าจะแก้ยังไง นะห้านาทีโดยประมาณนะเชิญค่ะ
อาจจะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้พูดไปเนี่ยก็กลับมาพูดอีกในเรื่องของอุปสรรคอย่างที่บอกก็คือว่า ช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่สามารถที่จะทำงานการเมืองในลักษณะปกติได้จัดกิจกรรมหรือว่าจัดสัมมนาอย่างนี้เมื่อก่อนพรรคประชาธิปัตย์ทำอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อรับฟังความคิดเห็นเราจะเรียกคล้ายๆว่าเป็นสมัชชาประชาชนหรือว่าเรื่องของการเสวนาธุรกิจอะไรต่างๆแต่ต้องบอกว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ดำเนินการแบบนั้นแต่เราดำเนินการในลักษณะว่า เจาะลึกในเรื่องของการที่ไปพูดคุยกับธุรกิจในแต่ละประเภทนะฮะอย่างที่ผมเรียนก็คือว่ามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับสมาคมมีโอกาสได้พูดคุยกับองค์กรต่างๆแล้วก็เห็นว่าอุปสรรคส่วนใหญ่ที่ นักธุรกิจไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องของ trading อุตสาหกรรมจะผลิตหรือ service หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็บอกว่าทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้ รัฐบาลเป็นผู้ฟัง มากกว่าที่จะเป็นผู้กำหนดที่จะชี้ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะฮะเราได้ยินคำว่า สิบ cluster นะที่ผ่านมา การที่จะกำหนดว่าประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย จะเป็นยุทธศาสตร์อะไรก็แล้วแต่จะต้องไปตามคลัสเตอร์นี้ในเรื่องของอุตสาหกรรมนี้อุตสาหกรรมนั้นในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจตรงไหนยังไงเนี่ยซึ่งผมคิดว่า เราไม่จำเป็นในอนาคตเนี่ยรัฐบาลจะต้องเป็นผู้ชี้นำแต่รัฐบาลเนี่ยจะเป็นผู้ที่สนับสนุน คำว่าสนับสนุนนั่นหมายถึงว่าในเรื่องของการที่จะหาแหล่งเงินทุน ในเรื่องของการที่จะแก้ไขกฎหมายในเรื่องของการที่จะประชาสัมพันธ์ ให้เกิดความเข้าใจตรงกันกับนักลงทุนที่จะมาต่างประเทศว่าเขาสามารถที่จะลงทุนร่วมกับประเทศไทยได้โดยที่ว่ามีกฎหมายมารองรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิบัตร
ค่ะ
ในเรื่องของ การผลิตที่เรายินดีที่จะ สามารถที่จะให้เขาเนี่ยเปิดโอกาสในเรื่องของเทคโนโลยี transfer การ เผยแพร่ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆในอนาคตอย่างตรงไปตรงมาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเรียกว่ามีข้อจำกัด หรือแม้กระทั่งเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปนะครับว่า การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าการที่เรากลับไปในด้านพื้นฐาน เรื่องของ basic ในเรื่องของ supply chain นะครับทำยังไงที่เราจะทำโครงสร้างพื้นฐานของเราให้มีโอกาสที่จะมีประสิทธิภาพมากไปกว่านี้ ถามว่ารถไฟความเร็วสูงมีความจำเป็นต้องทำหรือเปล่า อาจจะมีความจำเป็นต้องทำแต่เราพร้อมที่จะเอาเงินทุนเหล่านั้นเนี่ยลงไปในเรื่องของความทันสมัยที่ประชาชนอาจจะไม่สามารถที่จะขึ้นรถไฟด้วยราคาที่เหมาะสมเนี่ยแล้วรัฐบาลจะต้องไปอุปถัมภ์หรือ subsidize มันอาจจะต้องคิดใหม่ แล้วมันก็อาจจะต้องคิดว่ารถไฟทางคู่ ได้ทำกันดีไหม มันเป็นนโยบายเป็นสิ่งที่ประเทศไทยสามารถดำเนินการได้เอง โดยที่ว่าไม่ต้องไปจ้าง technician จากต่างประเทศ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน หรือประเทศที่ไหนในโลกเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องพวกนี้เราสามารถทำได้เองหมดนะครับ ก็ยังไม่ครบหมดเวลาอีกนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวจะให้ครบเลยใช่ไหมคะงั้นลดเวลาเหลือคนละสี่นาทีก็พอ
นะ ใช่ครับ อ๋อ โอเค ก็อย่างที่เรียนก็คือว่าอุปสรรคตอนนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรื่องของคน นะครับ ที่ไปพูดคุยแล้วที่เขาบอกว่าในการที่จะหาคน ในการที่จะ train คน ในการที่จะเก็บคนอยู่ในองค์กรมันยากเหลือเกินสามอย่างนี้มันเป็นเรื่อง basic ที่ผมคิดว่าอุตสาหกรรมไทยพบอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยในการที่จะทำให้ นักศึกษาที่เข้าไปเรียนอยู่ในปวส ในอาชีวะทางด้านวิชาชีพเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำงานอย่างจริงจัง แล้วก็เงินเดือนได้รับค่าตอบแทนที่สูง ในต่างประเทศผมไปเยอรมันมา ไปเจอผู้ประกอบการที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของได ไดนี่ก็คือแม่พิมพ์ รถนะฮะหรือจะทำ อาร์ แอนด์ ดี อะไรที่เกี่ยวข้องกับ manufacturing ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกที่จบมาทางด้านวิชาชีพ แล้วก็มีรายได้ที่สูงกว่าพวกที่ทำทางด้านวิจัย
ค่ะ
อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ
ได้ค่ะ